เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2567 รัฐบาลประกาศให้สถานบันเทิงทุกแห่งทั่วประเทศในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามารถเปิดให้บริการได้ถึงเวลา 6 นาฬิกาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยนางวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้อำนวยการเขตพระนครและผู้กำกับการสน.ชนะสงคราม ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการบริเวณถนนข้าวสารเพื่อตรวจความพร้อมความปลอดภัยของสถานบริการอาทิ สภาพอาคารและทางหนีไฟ รวมถึงเป็นการตรวจความพร้อมของสถานประกอบการทั้ง 3 แห่งภายในถนนข้าวสารที่ได้รับอนุญาตเปิดให้บริการถึงเวลาตี 4 อีกด้วย โดยบรรยากาศในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่ถนนข้าวสารพบนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก เดินทางเข้ามาดื่มสังสรรค์ฉลองเนื่องในวันปีใหม่ประจำปี 2567 และเมื่อเวลาประมาณ 5:30 น.สถานบันเทิงต่างๆเริ่มทยอยปิดให้บริการทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางกลับที่พัก ต่อมาเวลาประมาณ 6 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ชนะสงครามได้ขับรถเข้าไปภายในถนนข้าวสารเพื่อเคลียร์พื้นที่ ซึ่งนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันที่สถานบันเทิงชื่อดังย่านถนน RCA ก็คึกคักเช่นเดียวกันพบนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนทยอยเดินทางกลับที่พักโดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะเดินทางกลับโดยรถแท็กซี่ ทั้งนี้ในส่วนของการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองพื้นที่คือสน.ชนะสงครามและสน.มักกะสัน ร่วมกันบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวในการจัดกำลังเจ้าหน้าที่เดินตรวจตาตลอดทั้งคืน เพื่อดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว สำหรับบรรยากาศการทำบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2567 ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารหรือวัดภูเขาทองเป็นไปอย่างคึกคักพบประชาชนหลั่งไหลเดินทางเข้ามาทำบุญสักการะพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทอง เพื่อเสริมสิริมงคลและขอพรให้ชีวิตรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมถึงขอพรให้ประเทศชาติสงบสุขร่มเย็น นอกจากนี้ที่บริเวณวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารพบพระภิกษุออกบิณฑบาตโดยมีประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่อีกด้วย